ในสนามรบพลเอกชวลิตยงใจยุทธไม่เคยแพ้ แต่ในสนามการเมือง พื้นที่ที่ไม่มีแผนที่ ไม่มีคำสั่งการชัดเจน เขากลับต้องยอมถอย โดยไม่มีเกียรติยศ หลังจากเกษียณในตำแหน่งผู้บัญชาการทหารสูงสุดเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม พลเอกชวลิตกลายเป็นแม่ทัพคนสำคัญที่ประชาชนจับตามอง เพราะชื่อเสียงของเขาไม่ได้มาจากแค่ยศศักดิ์ แต่มาจากความกล้าที่จะพูดในสิ่งที่นายทหารส่วนใหญ่ไม่พูด ถ้าประเทศนี้จะอยู่ได้ ต้องไม่ใช่แค่ทหารปกครองกันเอง พลเอกชวลิตกล่าวหลังเกษียณ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม เขาก่อตั้งพรรคความหวังใหม่ พรรคที่ตั้งใจจะเป็นบ้านหลังใหม่ของประชาชนที่เบื่อระบบเก่า และทันทีที่เปิดตัว พรรคของเขาก็กลายเป็นดาวรุ่งทางการเมืองแห่งยุค การเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด พรรคความหวังใหม่ภายใต้การนำของพลเอกชวลิตยงใจยุทธ กวาดคะแนนเสียงทั่วประเทศ เขาถูกจับตาว่าอาจเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไป หากรวมเสียงได้สำเร็จ แต่เกมการเมืองไม่ง่าย เสียงของพรรคไม่ถึงกึ่งหนึ่ง จึงต้องจับมือกับพรรคชาติไทยและกลุ่มอื่นๆแล้ว จึงยกตำแหน่งนายกให้บรรหารศิลปอาชา เป็นหัวหน้ารัฐบาลแทน ชวลิตกลายเป็นรองนายก และรมวมหาดไทย และช่วงนี้เองคือบทเรียนแรกว่าอำนาจจริงในการเมืองไทยไม่ได้อยู่ที่คะแนนเสียง แต่อยู่ที่ดีลและแรงสนับสนุนในเงามืด ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า รัฐบาลบรรหารล้ม พลเอกชวลิตขึ้นเป็นผู้นำพรรคอันดับหนึ่ง คราวนี้ทุกสายตาจับจ้องว่าเขาจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีสักที และในที่สุดวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า พลเอกชวลิตยงใจยุทธได้ขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ ยี่สิบสอง ของประเทศไทย เขาเข้าทำเนียบในฐานะผู้นำที่เต็มไปด้วยความหวัง ทั้งจากชาวบ้านในต่างจังหวัด ข้าราชการที่เชื่อในระเบียบ และประชาชนที่เคยผิดหวังจากนักการเมืองรุ่นก่อน แต่เขาต้องรับตำแหน่งท่ามกลางปัญหาเศรษฐกิจประทุ ค่าเงินบาทเริ่มไม่เสถียร เงินทุนไหลออก และหนี้ต่างประเทศของบริษัทเอกชน สะสมจนเกินควบคุม ต้นปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ เสียงเตือนดังขึ้นทั่ววงการเศรษฐกิจ แต่รัฐบาลชวลิตยังคงยืนยันว่า ระบบการเงินไทยมั่นคง หลายฝ่ายแนะนำให้ลดค่าเงินบาท ปล่อยลอยตัว แต่รัฐบาลยังลังเล เพราะกลัวหนี้ก้อนมหาศาลจะทวีค่าแบบชั่วข้ามคืน การตัดสินใจที่ช้าเพียงแค่ไม่กี่เดือน กลับสร้างผลกระทบที่ใหญ่หลวงเกินกว่าทศวรรษ วันที่ สอง กรกฎาคม สองพันห้าร้ ร้อยสี่สิบ ประเทศไทยประกาศลอยตัวค่าเงินบาท ค่าเงินบาทจาก ยี่สิบห้า บาทต่อดอลลาร์ พุ่งขึ้นเกือบ ห้าสิบ บาท บริษัทเอกชนหลายแห่งล้มละลาย ธนาคารหลายแห่งขาดสภาพคล่อง แรงงานนับแสนตกงาน ประเทศไทยเข้าสู่วิกฤตต้มยำกุ้ง เสียงเรียกร้องให้นายกรัฐมนตรีรับผิดชอบเริ่มดังขึ้น ฝ่ายค้านโจมตีหนัก สื่อมวลชนกดดันต่อเนื่อง บรรยากาศทางการเมืองร้อนระอุไม่ต่างจากตลาดเงิน สุดท้ายพลเอกชวลิตประกาศลาออกในวันที่ หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสี่สิบ โดยให้เหตุผลว่า เพื่อรักษาเสถียรภาพของประเทศ และไม่ให้ความขัดแย้งลุกลาม เขาอยู่ในตำแหน่งเพียง สิบเอ็ด เดือน และจากไปท่ามกลางคำถามว่า หากเขาเป็นนักการเมืองตั้งแต่ต้น ผลลัพธ์จะต่างออกไปหรือไม่
หลังจากนั้นพลเอกชวลิตยังอยู่ในสนามการเมืองต่ออีกหลายปี เขาร่วมรัฐบาลทักษิณชินวัตรและเป็นรองนายกรัฐมนตรีอีกครั้ง แต่บทบาทของเขาค่อยๆจางหาย จากแม่ทัพผู้น่าเกรงขาม กลายเป็นหนึ่งในอดีตผู้นำที่ผู้คนกล่าวถึงด้วยความเคารพ แต่ห่างไกลจากอำนาจ แม่ทัพในสนามรบอาจวางแผนได้ทุกอย่าง แต่ในสนามการเมืองที่ซึ่งมิตรแท้ศัตรูเทียมเปลี่ยนได้ทุกวินาทีศรัทธาจากประชาชนไม่อาจต้านแรงสั่นสะเทือนของเศรษฐกิจและดีลอำนาจได้พลเอกชวลิตยงใจยุทธคือตัวแทนของยุคสมัยที่การเมืองไทยยังอยู่ในรอยต่อระหว่างอุดมคติกับผลประโยชน์ และเขาคือผู้ที่เดินข้ามรอยต่อนั้นด้วยหัวใจของนักรบ แม้จะสะดุด แต่เขาคืออีกหนึ่งบทเรียนที่การเมืองไทยไม่อาจลืม สิ่งที่คนไทยควรจดจำไม่ลืมจากยุคชวลิตคือ วิกฤตต้มยำกุ้ง สองพันห้าร้อยสี่สิบ เศรษฐกิจพังทั้งระบบ เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์สมัยใหม่ ที่ค่าเงินบาทลอยตัว และค่าเงินไทยทรุดหนัก จนหนี้สินพุ่ง บริษัทล้มละลายหลายพันแห่ง แรงงานตกงานนับล้าน ประชาชนสูญเสียความเชื่อมั่นในระบบธนาคาร การเมืองและเศรษฐกิจอย่างรุนแรง จุดเปลี่ยนที่ทำให้ไทยต้องพึ่งพา ไอ เอ็ม เอฟ กองทุนการเงินระหว่างประเทศ ยอมแลกอธิปไตยทางเศรษฐกิจบางส่วน นี่คือบทเรียนราคาแพงที่แสดงให้เห็นว่า การเมืองที่ไร้เสถียรภาพ บริหารพลาดเพียงนิดเดียว ส่งผลได้ทั้งประเทศ การที่ไทยต้องแลกอธิปไตยทางเศรษฐกิจ เพื่อพึ่งพา ไอ เอ็ม เอฟ ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ คือจุดเปลี่ยนสำคัญที่ไม่ได้หมายถึงการถูกยึดครองแบบทางการเมือง แต่คือการยอมสูญเสียสิทธิในการกำหนดนโยบายเศรษฐกิจของตนเองไปชั่วคราว เพื่อแลกกับเงินช่วยเหลือฉุกเฉิน และเสถียรภาพทางการเงินระยะสั้น เศรษฐกิจไทยล้ม เงินบาทล่ม วันที่ สอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบ ไทยลอยตัวค่าเงินบาท เงินบาทอ่อนค่ารุนแรง หนี้ต่างประเทศที่บริษัทเอกชนกู้ไว้ในรูปดอลลาร์ พุ่งขึ้นทันที ภาคธุรกิจล้มระเนระนาด ธนาคารเสียหายอย่างหนัก รัฐขาดสำรอง ไม่มีเงินพยุงระบบการเงินประเทศ ไทยขอความช่วยเหลือจาก ไอ เอ็ม เอฟ รัฐบาลไทย ชวลิต ยื่นขอเงินช่วยเหลือจาก ไอ เอ็ม เอฟ ได้รับเงินกู้รวมกว่า หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐจาก ไอ เอ็ม เอฟ และประเทศพันธมิตร แต่ ไอ เอ็ม เอฟ ไม่ให้ฟรี ต้องแลกกับเงื่อนไขการปฏิรูปแบบเข้มข้น หมายความว่า ไทยไม่ได้แค่ขอยืมเงินจาก ไอ เอ็ม เอฟ แล้วนำไปใช้ได้อย่างอิสระ แต่ต้องยอมทำตามเงื่อนไขที่ ไอ เอ็ม เอฟ กำหนด ซึ่งครอบคลุมทั้งระบบเศรษฐกิจ สถาบันการเงิน และนโยบายของรัฐ เงื่อนไขเหล่านั้นเรียกว่า ไอ เอ็ม เอฟ Structural Adjustment Program หรือแผนปรับโครงสร้างเศรษฐกิจ เพื่อทำให้ประเทศน่าเชื่อถือและมีวินัยทางการเงิน แต่ในความเป็นจริงมันเจ็บปวดมากต่อคนในชาติ ตัดงบประมาณ ลดขนาดภาครัฐ ห้ามอุดหนุนธุรกิจเอกชนที่ล้ม ปล่อยให้ล้มไป ห้ามขาดดุลการคลัง ต้องลดรายจ่ายรัฐ ส่งผลให้รัฐบาลต้องตัดสวัสดิการ หรือหยุดโครงการลงทุนบางอย่าง ขึ้นดอกเบี้ย เพื่อดึงดูดเงินต่างชาติให้ไหลกลับเข้ามา แต่ดอกเบี้ยที่สูงขึ้นทำให้ธุรกิจไทยกู้ไม่ได้ จ่ายไม่ไหว เจ๊งทันที ปิดสถาบันการเงิน ไอ เอ็ม เอฟ บังคับให้ธนาคารที่อ่อนแอต้องถูกปิดเพื่อฟื้นความเชื่อมั่น ไทยต้องปิด สิบหก สถาบันการเงินในคราวเดียว คนตกงานเพียบ ธนาคารแห่งประเทศไทย หรือธปท ประกาศปิดกิจการของ สิบหก สถาบันการเงิน โดยระบุว่าเป็นสถาบันการเงินที่ไม่สามารถฟื้นฟูกิจการได้ ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นบริษัทเงินทุนและหลักทรัพย์ ไม่ใช่ธนาคารพาณิชย์ขนาดใหญ่ แต่เป็นนกลไกสำคัญในระบบสินเชื่อที่ปล่อยเงินกู้ให้ภาคเอกชน ผลกระทบ พนักงานหลายพันคนตกงานทันที ลูกค้าและนักลงทุนจำนวนมากสูญเสียเงิน หรือถูกระงับการถอนชั่วคราว ความเชื่อมั่นในระบบการเงินทรุดหนักลงในช่วงสั้นๆ แต่รัฐบาลและ ไอ เอ็ม เอฟ เชื่อว่าการปิดเน่าเพื่อรักษาส่วนดีเป็นทางออกจำเป็น สถาบันที่ยังเหลืออีก สี่สิบสอง แห่งในเวลานั้น ถูกระงับกิจการชั่วคราว และต้องเข้ากระบวนการฟื้นฟูอย่างเข้มข้น ใครไม่ผ่านก็ปิดกิจการถาวร แปรรูปรัฐวิสาหกิจ บางหน่วยงานรัฐที่เคยดำเนินการด้านสาธารณูปโภค ถูกแปรรูปให้เอกชนถือหุ้น เพื่อให้กลไกตลาดทำงานแทนรัฐ แต่ประชาชนเจ็บเพราะราคาสินค้าและบริการเพิ่มขึ้น เปิดเสรีให้ต่างชาติเข้าถือหุ้นมากขึ้น ทำให้บริษัทธนาคารไทยหลายแห่ง กลายเป็นของต่างชาติ ทุนต่างชาติซื้อกิจการไทยราคาถูก ในช่วงที่ไทยอ่อนแอที่สุด ไอ เอ็ม เอฟ ไม่ใช่แค่เจ้าหนี้ แต่กลายเป็นผู้ออกคำสั่งทางเอกชน รัฐบาลไทยในตอนนั้นจึงไม่มีอิสระเต็มที่ในการออกนโยบาย ทุกอย่างต้องอยู่ในกรอบของแผนฟื้นฟูที่ ไอ เอ็ม เอฟ เขียนไว้ให้ แลกอธิปไตยทางเศรษฐกิจเท่ากับยอมให้ ไอ เอ็ม เอฟ สั่งการบางส่วน ไอ เอ็ม เอฟ สั่งอะไรไทยบ้าง ปรับลดงบประมาณภาครัฐ ห้ามขาดดุล ห้ามอุ้มธุรกิจที่ล้ม ขึ้นดอกเบี้ย เพื่อให้เงินไหลกลับเข้ามา แต่ซ้ำเติมธุรกิจในประเทศให้ตายเร็วขึ้น แปรรูปรัฐวิสาหกิจ เอกชนต้องเข้ามาแทน เปิดเสรีตลาดการเงิน ให้นักลงทุนต่างชาติถือหุ้นได้มากขึ้น ยอมให้ ไอ เอ็ม เอฟ ติดตาม คุมแผนอย่างใกล้ชิด ประเทศไทยต้องส่งรายงานทางการเงิน และต้องทำตามตาราง Structural Adjustment ผลลัพธ์ นโยบายเศรษฐกิจในตอนนั้น ไม่ใช่ของไทยเอง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อีกต่อไป แม้รัฐบาลไทยยังมีอำนาจบริหาร แต่ถูกกำกับโดย ไอ เอ็ม เอฟ การขึ้นงบประมาณหรือออกนโยบายขัดแย้งกับแผน ไอ เอ็ม เอฟ คือไม่ได้ ระบบเศรษฐกิจไทยในเวลานั้น กลายเป็นเหมือนนักเรียนทุนที่ต้องทำตามเงื่อนไข ทำไมเรียกว่าแลกอธิปไตย เพราะสิ่งที่สูญเสียไปคือ สิทธิในการกำหนดทางเดินเศรษฐกิจของตนเอง เหมือนเราเป็นเจ้าของบ้าน แต่ต้องให้คนอื่นมาสั่งว่าควรกินอะไร ใช้อะไร และห้ามซื้อของบางอย่าง แม้จะยังอยู่ในบ้านตัวเอง แต่ก็ไม่ได้มีสิทธิ์เต็มร้อยอีกต่อไป บทเรียนสำคัญ การพึ่งพา ไอ เอ็ม เอฟ ทำให้ไทยได้เสถียรภาพระยะสั้น แต่ต้องแลกด้วยความเจ็บปวดทางสังคม เศรษฐกิจ และศักดิ์ศรีระดับชาติ มันคือรอยแผลที่เตือนว่า หากเราบริหารพลาด เราอาจไม่มีสิทธิ์แม้แต่จะออกแบบอนาคตของตัวเอง การเมืองที่พ่ายแพ้ต่อความไม่พร้อม ชวลิตไม่ได้ขาดความสามารถ แต่ขาดความพร้อมในการจัดการปัญหาเชิงโครงสร้าง เป็นตัวอย่างสำคัญว่า ผู้นำที่เก่งในสนามรบ อาจไม่รอดในสนามการเมือง จุดเปลี่ยนจากความหวังใหม่ สู่ความสิ้นหวังของคนจน พรรคความหวังใหม่ เคยเป็นความหวังของคนชนบท ชาวบ้าน คนจน แต่หลังวิกฤต ความฝันที่ว่าจะมีรัฐบาลของประชาชน ก็พังลงพร้อมกับค่าเงินบาท จุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงระยะยาว วิกฤต สองพันห้าร้อยสี่สิบ ทำให้เกิดแรงสะเทือนใหญ่ ที่นำไปสู่การร่างรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ทำให้เกิดระบบเลือกตั้งใหม่ พรรคการเมืองเข้มแข็งขึ้น และเปิดทางให้เกิดนักการเมืองรุ่นใหม่อย่าง ทักษิณชินวัตรในเวลาต่อมา ยุคชวลิตไม่ใช่แค่ยุคนายกรัฐมนตรีคนหนึ่งลาออก แต่มันคือยุคที่คนไทยทั้งประเทศถูกบีบให้ เติบโตทางการเมือง เศรษฐกิจ และความเข้าใจโลกอย่างเจ็บปวด เพราะนี่คือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงทั้งระบบ ที่ยังส่งแรงสั่นสะเทือนมาถึงปัจจุบัน
สมัยพลเอกชวลิตยงใจยุทธดำรงตำแหน่งหนึ่งปี มีผลงานเชิงนโยบายไม่เด่นนัก เพราะเวลาบริหารสั้น และถูกกลบด้วยวิกฤตต้มยำกุ้ง แต่ก็ยังมีบางเรื่องที่เป็นความพยายาม และจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลง เช่น สิ่งที่พอจะนับเป็นผลงานหรือความเคลื่อนไหวได้ ตั้งกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาระบบสถาบันการเงิน เพื่อใช้แก้ปัญหาสถาบันการเงินล้ม และรักษาเสถียรภาพระบบธนาคาร แม้สุดท้ายต้องพึ่ง ไอ เอ็ม เอฟ แต่กองทุนนี้กลายเป็นเครื่องมือสำคัญในการจัดการหนี้เสีย เริ่มปฏิรูปการเมืองตามรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยสี่สิบ ช่วงที่เขาดำรงตำแหน่ง มีการผลักดันและลงประชามติรัฐธรรมนูญฉบับ ประชาชนมีส่วนร่วมมากที่สุด แม้ไม่ใช่ผลงานเดี่ยวของเขา แต่รัฐบาลในยุคนั้นก็มีส่วนหนุน โครงการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานบางส่วน เช่น โครงการคมนาคม ถนน และระบบชลประทานในต่างจังหวัด เป็นนโยบายต่อเนื่องจากยุครัฐบาลก่อนหน้า แต่มีการอนุมัติงบเพิ่มในสมัยเขา นโยบายดูแลราคาสินค้าเกษตร โดยเฉพาะข้าวและยางพารา พยายามรักษาราคาขั้นต่ำให้เกษตรกร แต่ถูกวิกฤตเศรษฐกิจกลบจนไม่ได้ผลเต็มที่ ภาพรวม ชวลิตเข้ามาด้วยภาพแม่ทัพใหญ่ ที่ประชาชนหวังว่าจะนำพาประเทศให้มั่นคง แต่ความสำเร็จเชิงรูปธรรมแทบทั้งหมด ถูกบดบังด้วยวิกฤตต้มยำกุ้ง สองพันห้าร้อยสี่สิบ ทำให้ในความทรงจำของคนส่วนใหญ่ สมัยชวลิตถูกจดจำในฐานะยุควิกฤตเศรษฐกิจครั้งใหญ่มากกว่าผลงาน
เมื่อผู้นำจากสนามรบต้องวางมือกลางวิกฤต ประเทศไทยถูกทิ้งไว้กับเศรษฐกิจที่พังทลาย และความเชื่อมั่นที่สูญเสียหาย แล้วใครกันจะกล้าเข้ามาแก้ปัญหาที่ยากที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ไทย ตอนต่อไป ผู้นำใหม่จะพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส หรือซ้ำเติมรอยแผลที่ยังไม่สมาน อย่าพลาด